สวัสดีครับ มาพบกันอีกตอนหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ เป็นตอนที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันเพื่อสรรสร้างสื่อออนไลน์ ปัจจุบันนี้หลายคนนะครับคุณครูหลายท่าน อาจารย์หลายท่าน ต่างก็ทำสื่อออนไลน์กัน เยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ได้ ก็คือการสร้างหนังสือออนไลน์ หรือเราเรียกว่า e-book ออนไลน์อย่างง่าย ๆนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำไฟล์ของเราด้วย PowerPoint ลบนี้ก่อนนะครับ ไฟล์ PowerPoint นะครับ เราเปิดไฟล์ PowerPoint ที่เราทำไว้ขึ้นมา หรือเราอาจจะทำเลยก็ได้นะครับทำให้เสร็จสักกี่หน้าก็ได้กี่สไลด์ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมทำเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ขนาด A4 ผมก็ลดอาจจะลดขนาด A4 ลงมานิดนึงเพื่อให้มันพอดีกับตรงหน้าจอของเราอย่างเงี้ยนะครับ ผมทำไว้ขนาดสไลด์ก็ประมาณเท่าไหร่นะครับใช้ 19 ประมาณ 20คูณ25 นะครับ กว้าง 20 25 เนาะพอเราทำสไลด์สัก 4 ผมทำไว้ 4 สไลด์ 4 หน้า ปกติเนี่ยผมทำข่าวประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย ใช้หน้าเดียว แผ่นเดียว แล้วก็เซฟเป็นไฟล์รูปภาพเป็น JPEG ก็ฉบับละแผ่นฉบับละแผ่น ทีนี้บางทีมันเนื้อหามัน เราอยากจะใส่เนื้อหาเข้าไปเยอะๆนะครับ แล้วก็เวลาดูนั้นเหมือนกับเปิดวารสารดูเนาะเหมือนกับเปิดวารสารดูนะครับ เราก็เลยทำแบบนี้นะครับยกตัวอย่างทำได้4สไลด์ ใครจะทำมากกว่านี้ก็ได้นะครับ <coughs> เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป เราก็ต้องเซฟส่งออกหรือ Export เป็นไฟล์ PDF นะครับ ทีนี้พอเซฟเป็นไฟล์ PDF ปึ๊บ โอเค ผมใช้ชื่อเดิม ถ้าเรามีหลายหน้าต่อไปผมก็จะไม่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ละนะก็จะอาจจะเป็นจุลสาร จุลสารก็คือวารสารขนาดเล็กมี 4-5 แผ่นอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปผมก็จะเปลี่ยนจากข่าวประชาสัมพันธ์เป็นจุลสารได้ละ เพราะถ้าข่าวประชาสัมพันธ์อาจจะเป็นแค่แผ่นเดียวนะครับอันนี้คือข้อดี โอเค เราเซฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีทั้ง 2 ไฟล์เป็นไฟล์ PDF และแล้วก็ไฟล์ PowerPoint ตัวนี้แหละครับที่เราจะใช้เราจะใช้อย่างไร เราทำไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ก็เราก็จะไปเข้าเว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อ HTML5 นะครับ ปรับ HTML5 นี่เขาจะมีตัวอย่างให้เราดูเลยครับเขาทำสวยๆนะครับ อีกหน่อยแทนที่เราจะทำเป็นข่าวสารหรือ จุลสารธรรมดาเราอาจจะทำนิตยสารสิ่งที่เราน่าสนใจด้วยเช่นเราไปเที่ยวที่ไหน เราก็บันทึกเป็นนี่เก็บไว้ เพราะว่าในหนึ่ง user เนี่ยสามารถเก็บได้หลายเล่มนะครับ อย่างนี้มันก็จะเป็นชั้นหนังสือเห็นไหมครับ สวยงาม เห็นไหมก็น่าสนใจ นะครับโอเค นี่คือตัวอย่างนะครับเราจะสมัครพร้อมๆกันเลยนะครับ จริงถ้าเราทำหลายเล่มนะครับ ก็จะออกมาเป็นชั้นวางหนังสือนี้ให้เราเลยนะครับ อันนี้ผมทำฉบับแรกก็อาจจะมีชั้นวางหนังสือแค่เล่มเดียว ไม่เป็นไรเราคลิกที่ sign in ปึ๊บ คลิกที่ create new account นะครับ ผมก็สร้าง 2020 นะครับ พิมพ์รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านอีกที โอเค นะครับ เราพิมพ์ชื่อ เมลของเราที่เราจะใช้นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ username password แล้วยืนยัน password แล้วคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วคลิกที่ I accept นะก็ตอบรับหรือยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วคลิกที่ sign up เสร็จแล้วนะครับ เราจะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะครับ สมมติผมเอาบันทึกก็ได้เผื่อลืม นะครับ เขาก็จะส่ง Account หรือโค้ดเนี่ยให้เราทางเมล นะครับ เราก็ต้องไปเข้าเมลของเราก่อนนะครับ ไปเข้าเมล เราก็ไปเข้าเมลของเราเมลของเราอันนี้นะครับ เราก็ไปยืนยันเชื่อ เพื่อไปดู เอ๊ะ เขาส่งรหัสมายังไงนะ ตอบมาทันทีเลยไหม หรือต้องรอ1วัน หรือ2วัน หรืออาทิตย์หนึ่ง หรือเดือนหนึ่ง เดี๋ยวดูนะครับ ตอบมาทันทีเลย นะครับ Account Verification นะ ก็ตอบมาว่า 743574 แล้วก็จำตัวนี้ไว้ 743574 แล้วก็มานะครับ พิมพ์ 743574 แล้วก็พิมพ์ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Verify Account นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะมาปรากฏที่หน้านี้เลย นะครับ เราจะเริ่มลงมือทำกันเลยไหมล่ะ <laughs> เอาไหม หรือจะออกไปก่อน ถ้าออกไปก่อนก็คลิกตัวนี้นะครับ ล็อกเอาท์เข้าไป แต่ถ้าเราบอกไม่เอา ฉันจะทำต่อเลย อยากจะเห็นผลงานของเราเต็มที่ละ เราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นมาตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลย ก็คลิกคำว่า add new book นะครับ add new book คือหนังสือเล่มใหม่ แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม browse เห็นไหมเขาบอกให้อัปโหลดเฉพาะไฟล์ที่เป็น PDF นะครับ แล้วก็ browse ไป เราก็ไปดูว่าอ๋อที่เราทำไว้เมื่อสักครู่เนี่ย ผมวางไว้ที่ desktop นะครับ ฉบับที่ 1 ก็เลือกไฟล์ PDF ตรงนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Open ปึ๊บวิ่งมาแป๊บเดียวเราทำแค่สีหน้า ก็ขึ้นว่า Upload Successful ก็เรียบร้อยละ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะมาพิมพ์อะไรดีผมบอกพิมพ์ข่าวประชาสัมพันธ์ ฉบับแรกผมใช้ข่าว ฉบับที่1นะครับผมก็บอกว่า รายละเอียดเป็นยังไงล่ะข่าวนี้ เพื่อแจ้งข่าวสารอะไรก็ว่าไปนะครับ ของใคร ประจำปีการศึกษา63โอเคนะครับ อันนี้ keyword อะไรไม่ต้องก็ได้เนาะเสร็จแล้วเราลอง next คลิกที่ next นะครับ เขาก็จะมีรูปแบบให้เรา นะ ถ้าฟรีนี่เราก็ใช้รูปแบบนี้ได้นะครับ ถ้า Pro นี่ก็ต้องเสียเงิน นะผมเอาแบบคลาสสิกก็แล้วกันนะครับ classical เอาแบบฟรี โอเค พอผมเลือกละ ผมก็คลิกที่ next ต่อ ก็จะมีรูปแบบต่อไปให้อีกนะครับ เอาแบบไหนดี เอาแบบนี้สวยๆ สีเขียว นะ water drop นะครับ แล้วก็ next นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้อีกนะ เปลี่ยนสี ไล่เฉดสีนะครับทำเป็น background image ตรงนี้ โอ้ เราสามารถกำหนดได้อีกเยอะเลยนะครับ ว่าจะมี QR code ไหม นะครับ มี flip sound ไหมใส่ sound ไหมปกไหมนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเรียนศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ เว้นระยะห่างอะไรเงี้ยเรามีหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราบอกโอเค ถ้าเรากลับแก้ไขอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกที่ create นะครับ ก็รอสักครู่กำลัง convert นะ converting อยู่นะครับ จนกว่าจะครบ แป๊บเดียวนะครับไม่นาน เสร็จละ ตรงนี้เสร็จละเห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะตั้งค่ากลับไปแก้ไขก็ได้นะครับเนี่ยถ้าเราคลิกตรงนี้ก็กลับไปแก้ไขตรงนี้อีก แล้วคลิกที่ save and close นะครับเพื่อ ถ้าเราเสร็จแล้วนะครับ อีกอันนึง อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของ MS นะครับ ก็คือดูตัวอย่างก็ได้นะครับ ตัวอย่าง เห็นไหมก็จะขึ้นมาหน้านี้โอ้โหสีสันสวยงาม ตรงนี้ปิดไปก่อนก็ได้เห็นไหมเวลาเราเปิด กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็เลื่อนเห็นไหมครับ โอ้มันก็ทำหน้าให้หนังสือหรืออีบุ๊กหรือข่าวสารหรือจุลสารของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปก่อนนี่มาดูตัวนี้ตัวแชร์นะครับ คลิกที่แชร์ ตรงนี้จะเป็น QR code <coughs> สำหรับ เราก็บันทึก QR code เก็บไว้ก็ได้นะครับเพื่อ ส่งไปให้ นักศึกษาดูให้ครูอาจารย์ดูให้ชุมชนดูให้ผู้ปกครองดู นะครับ เราก็สามารถเซฟได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ นะครับเป็นลิงก์ที่ เราก็ Copy สำหรับส่งไปให้ผู้ปกครองส่งให้ชุมชน ส่งให้นักศึกษาดูนะครับ เราจะแชร์เลยก็ได้นะครับแชร์ที่ Facebook หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมบอกโพสต์ไป จบโอเค เรามาดูอีกนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นโฮมเพจของเรา นะครับเราคลิกที่โฮมเพจ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เห็นไหมแล้วก็จะมี1ฉบับถ้ามีฉบับที่2 3ก็จะเป็นนี้แล้วนี่ bookcase นะครับ bookcase ถ้าเราทำหลายเล่มเห็นไหมก็จะขึ้นที่ชั้นวางหนังสือให้เรานะครับทำที่ขึ้นที่ชั้นวางหนังสือเราสามารถปรับสีปรับอะไรของหนังสือได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมคลิกนะครับ ก็จะเป็น QR code ถ้า QR code ตัวนี้จะเป็นทั้งชั้นนะครับหรือลิงก์ตรงนี้เวลาคลิกที่สแกน QR code หรือคลิกที่ลิงก์นี้ก็จะมาที่ชั้นวางหนังสือเป็นตัวรวมหมดเลยนะครับรวมทุกเล่มนะครับแต่ถ้าที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีแค่เล่มเดียวนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะส่งลิงก์ ไปให้ ผมไปที่ Facebook ก็ได้นะครับลอง Facebook ก็แล้วกันเนาะ ผมคลิกที่งานประชาสัมพันธ์ ครับ คลิกที่เพจ เราจะส่งไปทาง LINE ส่งไปทาง Facebook ได้หมดนะครับ ผมก็ คลิกขวา วางนะที่เราก๊อปไว้อันนี้เราก๊อปแค่ฉบับเดียวนะครับถ้าจะเอาทั้งชั้นก็จะมี อีกลิงก์หนึ่งนะครับอันนี้โอเค ข่าวประชาสัมพันธ์ ต่อไปถ้าเรามีหลายหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนจากข่าวเป็นจุลสารก็ได้นะครับเราก็คลิกที่โพสต์ไป ปึ๊บ <coughs> เห็นไหมครับให้เราก็คลิกเข้าไป ก็จะมาเปิดมาหน้านี้ทันที เห็นไหมครับ เห็นไหม เราก็จะดูโอ้สวยงามเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ฮะ ภาพชัดเจนเต็มหน้า เห็นไหมครับ โอเค เรียบร้อย เราก็ปิดไปก่อนนะครับทีนี้เราก็กลับมา เดี๋ยวออกจากเมลของเราก่อนนะครับ ไฟล์พิมพ์ไฟล์ตรงนี้นะครับเราก็จะมีคำว่า log out นะครับ เราก็ log out ไป นะครับก็เป็นอันเสร็จ เนาะวิธีการที่ สร้าง E-Book Online อย่างง่ายๆแล้วคนทั่วไปสามารถดูได้ อย่าลืมนะครับคำว่าข่าวสารหรือจุลสารเนี่ยเรามีความจำเป็นต้องให้ ชุมชนสังคมดู เพื่อรับรู้กิจกรรมของสถานศึกษาของเราใช่ไหมครับ ครั้งต่อไปเราก็คลิกที่ Sign in เข้าไปได้เลยอัปโหลดเสร็จไม่ต้องไป Create ให้เขาละนะครับโอเคนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ในการเผยแพร่กิจกรรมข่าวสารประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษาของเราได้เป็นอย่างดีนะครับสวัสดีครับ